เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวบ้านกำนันชายโดนลูกน้องเสียชัยเผาไหม้เป็นจุน ลามสะพัดไปทั่วหมู่บ้านปืนแตก ยิ่งซากบ้านที่เหลือแต่เพียงเถ้าถ่านของกำนันชายก็หนาแน่นไปด้วยชาวบ้านที่มามุงดู พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา ไอ้เชิงน้องกำนันชายเพิ่งกลับมาเมื่อคืน ฉันเห็นมันขึ้นไปเปิดหน้าต่างจุดตะเกียงอยู่บนบ้านของกำนันชาย จากนั้นก็มีคนนั่งรถปิกอัพมาระดมยิงบ้านของกำนันชายนับเป็นร้อยๆนัด เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงกล่าวขวัญสังเกตการดังแซ่ดไปหมด และไอ้พวกรถปิกอัพนั่นเป็นใคร เอ็งจำหน้ามันได้หรือเปล่า ชายฉกรรจ์หน้าตาเหี้ยม ซึ่งชาวบ้านปืนแตกทุกคนจำได้ว่าเป็นลูกน้องคนหนึ่งของเสี่ยไฉสอดถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เล่นเอาชายหนุ่มที่เห็นเหตุการณ์หน้าเจือนไปอย่างถนัดใจ คำบอกเล่าอย่างจริงจังตั้งแต่ครั้งแรกๆเปลี่ยนไปเป็นน้ำเสียงอ่อยๆอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ฉันจำไม่ได้ มันมืดเหลือเกิน สงสัยจะเป็นคนจากถิ่นอื่น ดีแล้วที่มึงจำไม่ได้ ไม่อย่างนั้นมึงจะซวยไปเจ็ดชั่วโคตร จำเอาไว้ให้ดีที่มึงพูดว่าพวกที่มายิงบ้านกำนันชายเป็นคนจากถิ่นอื่น บางทีกูอาจจะต้องวานมึงเป็นพยาน ชายฉกรรจ์ที่ชาวบ้านทุกคนจำได้ว่าเป็นลูกน้องคนหนึ่งของเสี่ยไฉ ชี้หน้าชายหนุ่มคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ชาวบ้านฟัง แล้วพูดขู่ในทำนองอาฆาตมาดหลาย เล่นเอาชาวบ้านที่รู้ฤทธิเดชของเสี่ยไฉดีต่างเม้มริมฝีปากนิ่งไปตามกัน แต่พอลูกน้องของเสี่ยไฉขี่รถเคลื่อนที่กลับไป ชาวบ้านอีกคนก็หันไปเตือนชายหนุ่มคนที่เพิ่งจะโดนขู่ด้วยความหวังดี เองไม่ต้องพูด ใครๆในบ้านปืนแตกเขาก็รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของใคร ว่าแต่ว่าเมื่อคืนเองเห็นไอ้เฉิงจริงๆหรือ ประโยคสุดท้ายชาวบ้านคนดังกล่าวก็ลดเสียงกระซิบถามด้วยความสนใจ ก็เห็นนะสิ ป่านนี้ไอ้เชิงโดนไฟคลอกตายไปแล้วล่ะลุง ชายหนุ่มกระซิบตอบ สายตามองไปรอบๆด้วยท่าทางหวาดๆไอ้เชิงไม่น่ากลับมาหาที่ตายเลย ยังเหลืออีชนชมอีกคน ยังดีที่หลบไปอยู่กับญาติของมันที่โคราช หมู่บ้านของเรานับวันจะหลอนระอุขึ้นทุกวัน กฎหมายกลายเป็นเศษกระดาษเพราะอิทธิพลของเสี่ยไฉ ชายวัยกลางคนพูดถึงการตายของเชิงชุมพวงด้วยความเวทนา แต่สองสามประโยคสุดท้ายก็ไม่วายที่จะพูดถึงอิทธิพลของเสี่ยไฉด้วยสีหน้าไม่สบายใจ แต่พอนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองกำลังจะนินทาพญายม ชายวัยกลางคนก็เบรกชื่อเสี่ยจอมอิทธิพลเอาไว้เพียงแค่คอหอย จากสายจนถึงเที่ยงก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนมาดูซากบ้านกำนันชายที่โดนไฟไหม้ พอดวงอาทิตย์ตกดิน ชาวบ้านชาวตลาดบ้านปืนแตกก็ลืมเหตุการณ์อันน่ากลัวดังกล่าวนั้นจนหมดสิ้น เสียงตู้เพลงซึ่งมีเพียงตู้เดียวภายในตลาดบ้านปืนแตก ดังกระหึ่มออกมาจากหลานเจ๊กหยู คอเหล้าไม่ว่าจะเป็นยี่สิบแปดดีกรีหรือแม่โขง จะมานั่งคอพับคออ่อนกันอยู่ที่นี่ ดื่มกันอย่างวินาศสันตโลจนได้ที่ถึงจะโซซัดโซเซกลับบ้านแบบตัวใครตัวมัน หลานเจ๊กหยู นอกจากจะขายสุรานานายี่ห้อแล้วก็ยังมีสรรพสินค้าทุกชนิด นับตั้งแต่เข็มเย็บผ้า ถ่านหุงข้าวและของกินของใช้ทุกชนิดที่ชาวบ้านต้องใช้เป็นกิจวัตรประจำวัน ฉะนั้นหลานของเจ๊กหยูจึงกลายเป็น department store สำหรับบ้านปืนแตกไปโดยปริยาย เจ๊กหยูรูปร่างอ้วนผุยตามแบบฉบับของอาเซียทั่วไปยืนชงโอเลี้ยงอยู่หลังเคาน์เตอร์เก่าค่ำค่าที่ดัดแปลงจากไม้ลังสบู่ สายตาเหลือบดูชายฉกรรจ์ห้าหกคนที่นั่งดวดแม่โขงอยู่ในหลานตั้งแต่ตะวันตกศีรษะ จนกระทั่งตะวันลับเหลี่ยมเขาไปแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติการกินอย่างบ้าดีเดือดนั้น ไอชิบหาย ลูกน้องเสี่ยไฉทั้งนั้น ค่าอาหารอย่างน้อยๆก็สองร้อยบาทสงสัยจะโดนชักดาบอีกแล้วละมั้งกู เจ๊กหยูคิดคำนวณราคากับแกล้มและค่าเหล้าบนโต๊ะ พลางพึมพำด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เพราะรู้กิตติศัพท์ของบรรดามือปืนเสี่ยไฉเจ้าของไร่มันสำปะหลังและไร่ข้าวโพดนับพันไร่กลางดงพญาเย็นได้เป็นอย่างดี เฮ้ยไอ้หยู เอาหงทองดาวอุดรอีกกลมหนึ่ง สมุนมือปืนของเสี่ยไฉใส่เสื้อยืดสีเหลือง มีตัวอักษรสีแดงปรากฏอยู่ที่หน้าอกว่าใหญ่ไม่จริงตะโกนสั่งเจ๊กหยูลั่นหลาน เหล้าหงทองไม่มีนะ ร้านอ้วขายแต่แม่โขง เจ๊กหยูตอบเสียงดังฟังชัด ไอ้ส้นเกือก มึงเอาเหล้าหงทองปลอมใส่ขวดแม่โขงมาให้กูแดกตั้งสองกลมแล้วนะโว้ย แล้วก็เอาลาบที่เมียมึงใช้ส้นตีนทำมาให้กูอีกจาน ลูกน้องเสี่ยไฉคนเดิมตะโกนสั่งอาหารเพิ่มอีก ถึงจะใช้ส้นตีนทำแต่พวกหรือก็แหลกลาบของอ้วไปห้าจานแล้วนะโว้ย เจ๊กหยูตะคอกตอบออกไปด้วยท่าทางฉุนฉุน เพราะคำพูดดังกล่าวเป็นการดูถูกฝีมือของเขาอย่างร้ายกาจ และมันก็เล่นเอาชายฉกรรจ์ทั้งหกคนหันขวับมามองด้วยท่าทางหาเรื่อง ไอ้หยู พยาธิกวนปากมึงหรือยังไง กินยาถ่ายตาหัวแม่เตนของกูหน่อยไหม มือปืนล่างยักษ์ตะโกนถามเจ๊กหยูด้วยท่าทางหาเรื่อง ขอโทษขอโทษ ไม่มีอะไรนาหัวพูดเล่ง เมื่อเห็นชายฉกรรจ์ทั้งหกคนทำท่าจะเหยียบกรามเอาจริงๆ เจ๊กหยูก็กล่าวคำขอโทษ แล้วยกมือไหว้ปลกปลก ชายฉกรรจ์ทั้งหกคนหัวเราะคลืนด้วยความขบขันที่สามารถขู่เจ๊กหยูจนกลัวงอได้ เฮ้ย พวกมึงจะหัวเราะกันหรือจะขายของกันวะ ใครเป็นเจ้าของหลานมาต้อนรับหน่อยสิโว้ย มีเสียงตวาดดังขึ้นขับหลาน เล่นเอาเสียงหัวเราะที่ดังประชันกันเงียบสนิทไปเป็นปิดทิ้ง ต่างหันขวับไปดูเจ้าของเสียง ซึ่งขณะนี้ใช้รองเท้าคอมแบทที่หุ้มตีนอยู่เกี่ยวเอาเก้าอี้แบบสามขามานั่งเป็นจุดเดียวกันชายที่ปรากฏร่างเข้ามาใหม่ ถึงแม้รูปร่างจะไม่ใหญ่โตไม่ล่ำสัน แต่ก็สูงเพรียว ในตาทั้งคู่จ้องประสานกับมือปืนทั้งหกของเสียชัยอย่างไม่สะทกสถาน ว่ายังไง จะขายหรือไม่ขาย ชายแปลกหน้าตะคอกพลางชำเลืองมองเจ๊กหยูเขม็ง เจ๊กหยูเดินขาสั่นพับๆเข้ามาหาชายแปลกหน้า แล้วยิ้มถามอย่างเอาใจ ต้องการอะไรครับคุณ หงทองผสมแม่โขงกลมหนึ่ง โซดาไม่ต้อง แล้วก็ลาบเลือดชามหนึ่ง เอาเลือดสดๆนะโว้ย ชายแปลกหน้าสั่งเหล้าแบบวิตฐาน และพร้อมกับกำชับเอาเลือดแบบสดๆเล่นเอาเสียหยูต้องกวีกวาดไปจัดการโดยท่าทางรีบร้อน สมุนทั้งหกคนของเสียชัยมองตากันอย่างงงๆ เพราะคิดไม่ถึงว่าไอ้หนุ่มแปลกหน้าจะกล้าเข้ามาแซวถึงถิ่นขนาดนั้น ค่ำนี้กูน่ากลัวจะเอากำลังเตนเตะหมาสักตัวซะแล้วล่ะโว้ย ลูกน้องเสียชัยซึ่งวางท่าเป็นลูกพี่ในกลุ่มพูดเปรยๆขึ้นมาอย่างหาเรื่อง ยังไงยังไงก็สงสารลูกหมาพัดถิ่นมาหน่อยนะพี่ท่าน มันไม่รู้จักพระภูมิเจ้าที่ ลูกสมุนอีกคนสอดขึ้นมา พอขาดคำปรากฏเสียงหัวเราะเอิกอักอย่างชอบอกชอบใจเป็นที่คลิ้งเคลงไปทั้งโต๊ะ ชายแปลกหน้าเอื้อมมือไปทำท่าจะเปิดเป้สนาม แต่แล้วก็เปลี่ยนใจหดมือกลับเพราะมองเห็นเจ๊กหยูเดินถือขวดเหล้ามาพอดี ผมผสมให้แล้วหงทองกับแม่โขงแต่เลือกสกๆไม่มี เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับเจ้านาย เจ๊กหยูพูดอย่างเอาใจ หรือเตรียมชามว่างเอาไว้ก็แล้วกันประเดี๋ยวเลือดสดๆก็มีเอง ชายแปลกหน้าพูดพลางสยะยิ้ม สายตาแข็งขางโพลนจ้องเขม็งไปยังกลุ่มของสมุนเสียชัยอย่างชนิดไม่กระพริบ มองหาส้นตีนอะไรวะ ชายร่างยักษ์ซึ่งวางมาดเป็นลูกพี่ของกลุ่มมือปืนตะคอกถามชายแปลกหน้าด้วยท่าทางหาเรื่อง แทนที่ชายแปลกหน้าจะโกรธเขากลับยิ้มพลางพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม กำลังมองหาคนเลือดมากๆจ้ะพี่ คำว่าคนอ้วนมักจะเลือดน้อยผมไม่เอาหรอก ผมมองคนผอมๆมากกว่าเลือดมันจะได้แยะๆหน่อย พอขาดคำ มือปืนทั้งหกก็ลุกพลึบขึ้นจากโต๊ะโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นก็ย่างสามขุมเข้าหาชายแปลกหน้าด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ เจ๊กหยูฉาบแวบไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยสีหน้าบาดบาด เสียงเพลงใหญ่ก็ตายไม่ใหญ่ก็ตายยังคงกระหึ่มไปทั่วลานเพราะถูกเปิดทิ้งเอาไว้จากฝีมือในหกอันธพาลนั้น ชายแปลกหน้าชำเลืองดูการเคลื่อนไหวของกลุ่มมือปืนทั้งหกอย่างไม่ยี่ละ จนกระทั่งทั้งหมดเข้ามาลายล้อมโต๊ะอยู่โดยรอบ จึงเงยหน้าขึ้นยิ้มด้วยท่าทางกวนๆมึงใหญ่นักหรือวะ ชายร่างยักษ์ตะคอกถามด้วยท่าทางเดือดจัด ใหญ่หรือไม่ใหญ่กูก็ใส่กางเกงเด็กไม่ได้นั่นแหละวะ ชายแปลกหน้าตอบอย่างยียวน พอขาดคำ กำปั้นไม่มีรูของลูกพี่มือปืนก็ชกตูมออกมาสุดแรงเกิด เป้าหมายก็คือใบหน้าอันยิ้มละไมของชายแปลกหน้าที่นั่งอยู่บนเก้าอี้สามขานั้น จบตอนที่สามแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ รวดเร็วจนแทบไม่น่าเชื่อ ชายแปลกหน้าตะปบยกขวดเหล้าขึ้นมาบังหน้าตัวเองเอาไว้ กำปั้นไม่มีรูของลูกพี่มือปืนเสียชัยที่หวังจะกระแทกหน้าไอ้หนุ่มจอมแซวจึงกระทบกับขวดหงทองผสมแม่ของเข้าอย่างเต็มเป่า โอ๊ย ถึงจะใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อหนังหุ้มกระดูกกระแทกกับขวดเหล้ากลมใหญ่ซึ่งมีเหล้าบรรจุอยู่เต็ม เจ้ายักษ์ก็ต้องแหกปากร้องออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว พลางสะบัดมือเล่าๆด้วยความเจ็บปวด จะชกหน้ากูไม่ว่าแต่จะเสือกทำขวดเหล้ากูแตกก็แล้วกัน ชายแปลกหน้าพูดพลางวางขวดเหล้าหงทองลงบนโต๊ะด้วยสีหน้าราบเรียบ ลักษณะท่าทางมีความใจเย็นเอาอย่างมากๆไอ้ ไอ้สัตว์กระหมามือ มือกูหัก ชายร่างยักษ์สะบัดด่าออกมาพร้อมกับใช้มือซ้ายขยุ้มลงไปบนศีรษะของชายแปลกหน้าด้วยท่าทางโกรธจัด ชายแปลกหน้าหยิบตะเกียบที่เจ๊กอยู่ใส่แก้วทรงสูงเอาไว้ข้างๆถ้วยน้ำปลา แล้วแทงสวนเข้าไปที่ฝ่ามือซ้ายของชายร่างยักษ์แรงๆพลางทรงกายลุกขึ้นยืนในอัตราความสูงไม่ด้อยไปกว่านักเลงร่างยักษ์แม้แต่เซนเดียว ถึงแม้ปลายตะเกียบจะไม่แหลมคมแต่มันก็ทำให้ฝ่ามือที่กำลังจะขยุ้มหัวต้องหดกลับไปสะบัดเล่าๆ และแทบจะเป็นจังหวะเดียวกันชายแปลกหน้าก็ขว้างตะเกียบเข้าไปยังผนังเคาน์เตอร์ที่ทำด้วยไม้ช้ำฉา ซึ่งเจ๊กหยูยืนหลบอยู่จนมองดูแทบไม่ทัน น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักเพราะปลายตะเกียบปักเดเข้าไปที่เหนือไม้ทั้งทั้งที่ปลายของมันไม่ได้แหลมคมแต่อย่างใด เล่นเอากลุ่มมือปืนเสียไฉถึงกับหันไปจ้องมองด้วยความตื่นเต้น โอ้ มึงเล่นกำลังภายใน อย่างนั้นก็ลองชิมส้นตีนไหลความปราณีของกูหน่อย สมุนของชายร่างยักษ์คำรามพลางสะบัดตีนขวาดีดผึ่งขึ้นหาชายโครงด้านซ้ายของชายแปลกหน้าที่อยู่แค่เอื้อมอย่างชนิดเตะทีเดียวกะให้ซี่โครงหักเป็นซี่ๆชายแปลกหน้ายกมือซ้ายขึ้นกันลูกเตะไหลความปราณีได้อย่างมีชั้นเชิงและรวดเร็วจนมองดูแทบไม่ทัน พลางย่อตัวลงนิดนึง หมัดขวาที่เตรียมเอาไว้แล้วชกสวนตูบออกไปสุดแรงเกิด เจ้าของส้นตีนไหลความปราณียกแขนขึ้นตั้งการ์ดปิดหน้าตามสัญชาตญาณ เพราะคิดว่าหมัดของชายแปลกหน้าจะต้องพุ่งตรงเข้าหาปลายคางตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ผิดความคาดหมายไปอย่างถนัดใจเพราะกำปั้นไม่มีรูดังกล่าวกลับพุ่งตรงแนวมาในระดับต่ำกว่าท้อง แล้วตรงดิ่งเข้าหาอวัยวะที่แสดงแห่งความเป็นชายอย่างชนิดไม่มีจะทางลดการลงมาปิดได้ทัน สมุนเสียไฉแหกปากร้องออกมาสุดเสียง ห้องเครื่องที่ห่อหุ้มด้วยกางเกงลิงราคาถูกๆเหมือนกระโดนทุบด้วยพระเนินเหล็ก มือทั้งสองตะปบลงมาค้ำเป้ากางเกงเอาไว้แน่น แล้วล้มลงไปนอนตัวงอเป็นกุ้งอยู่กับผืนด้วยใบหน้าเขียวปัด ลักษณะท่าทางเหมือนกับจะตายเอาไม่วินาทีใดก็วินาทีหนึ่ง ลูกสมุนระดับปลายแถวของเสียไฉซึ่งเป็นนักเลงจากถิ่นอื่นแตกฮือออกไป ในขณะที่ชายแปลกหน้ายังคงยืนยิ้มพลางพูดด้วยใบหน้ายิ้มละไม ส้นตีนไร้ความปราณีเจอหมัดพิฆาตไข่หำของกูเข้าทีเดียวก็สีบ้องเซ็ก โอ้ยไข่ ไข่กูแตกมันชกไข่กู เสียงโอดครวญของนักเลงผู้เสียเชิงชายโดนชกห้องบังคับการแทบพัง ยังคงแหกปากหลองดังลั่นหลาน และมันก็เรียกสติสัมปชัญญะของนักเลงเหล่านั้นกลับคืนมาเป็นของตัวเอง และพลันคิดได้ว่าขืนให้ลูกหมาพลัดถิ่นแสดงความอหังกาก็ลังแต่จะเสียศักดิ์ศรี เพราะขณะนี้เจ้าของบ้านหลานช่องเริ่มจะเบี่ยงมองเข้ามาดูเหตุการณ์อยู่นอกหลานบ้างแล้ว มีดดาบปลายปืนเล่มหนึ่งถูกดึงออกมากระชับมั่นอยู่ในมือ และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ลูกสมุนเสียไฉก็โผล่เข้าหาร่างชายแปลกหน้า พลางจ้วงแทงสุดแขน ชายแปลกหน้าใช้แขนซ้ายปัดแขนข้างที่ถือมีดของสมุนเสียไฉให้เบนเฉออกหมัดขวา ซึ่งเพิ่งจะผ่านการพิฆาตห้องเครื่องมายกๆทิ่มตูมเข้าไปที่ปลายคางเจ้าของมีดดังสนั่น ร่างสมุนเสียไฉกระดอนตามแรงหมัด มีดหลุดจากมือแล้วถลาเซซัดๆเหมือนกับคนเมาเหล้าเข้าไปหาตู้ชั้นใส่ขนมของเจ๊กอยู่ ซึ่งขณะนี้กระโจนแผวเข้ามาขวาขวาดโหลเอาไว้ได้อย่างบุดบิด ตู้ชั้นใส่ของโดนแรงปะทะล้มคลืนโดยมีร่างของสมุนเสียไฉนอนแน่นิ่งอยู่ข้างๆในสภาพสลบเหมือดเพียงหมัดเดียว ชั่วนกกระจอกกินหนามชายแปลกหน้าก็สามารถทำให้สมุนเสียไฉสองคน ลงไปนอนอยู่กับพื้นในสภาพหมดหนทางที่จะต่อสู้ แต่สำหรับเจ้าถิ่นหัวหน้าซึ่งเจ็บไม่มากนักกระโดดผางเข้ามาเป็นคำลบที่สอง โค่นเขาพระสุเมน ชายแปลกหน้าคำรามพร้อมกระเบียงตัวทางขวานิดหนึ่ง พอได้จังหวะตีนหุ้มคอมแบทก็สะบัดขึ้นสุดแรงเกิดเป้าหมายก็คือใบหน้าของเจ้ายักษ์ปักลันที่เปิดหลาอยู่นั้น เสียงดังเหมือนกับกิ่งไม้หักเมื่อกลามด้านซ้ายของหัวหน้ามือปืนชั้นปลายแถว โดนหัวรองเท้าแบบเสริมเหล็กเข้าไปอย่างจังเบอร์ ล่างทะมึนที่กระโจนเข้ามาหยุดชะงักกึกเหมือนกับติดเบรก จากนั้นก็ล้มตึงลงกับผืนเสียงดังสนั่นเหมือนกับยักษ์ล้มก็ไม่ปาน เจ้าคนล่างยักษ์ดิ้นพลาดพลาดเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัว แต่เพียงอึดใจหนึ่งเท่านั้นไม่ถึงนาทีก็สลบแน่นิ่งนอนแผ่อ้าซ่าเหมือนกับหมูตอนอยู่กลางหลาน มึงตาย ลูกสมุนเสียใช้อีกคนคำรามพลางป้ายมือไปกระตุกปืนพกแบบลูกโม่ที่พกซ่อนเหน็บหลังอยู่ขึ้นมากระหน่ำยิงสองนัดซ้อนๆ เป้าหมายก็คือแผ่นหน้าอกของชายแปลกหน้าที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิลแบบทหารในระยะแค่เอื้อมนั้น เสื้อแจ็คเก็ตฟิวบริเวณแผ่นหน้าอกของชายแปลกหน้าขาดเวอร์เป็นรูมองเห็นถนัดตา แต่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักเพราะกระสุนทั้งสองนัดมิได้ระคายผิวหนังชายแปลกหน้านั้นเลย นอกจากจะมีอาการสะดุ้งนิดหน่อยแล้วก็เดินจังก้าแอนอกเข้าใส่อย่างไม่เกรงเกรงไอ้แห้งอย่า อย่าใช้ปืน สมุนเสียใช้อีกคนตะโกนห้ามเสียงหลงเพราะคิดไม่ถึงว่าพรรคพวกจะใจหลอนถึงกับงัดปืนออกมายิงนักเลงต่างถิ่นกลางวันแสกๆถึงขนาดนั้น เอาเลย กูต่อให้พวกมึงเอาปืนหน้ากระทรวงกลาโหมมายิงกูด้วย ยิงสิ ชายแปลกหน้าตะโกนท้าพร้อมกับกระโจนพรวดเข้าไปเอาสันมือสับถูกเข้าไปที่ข้อมือข้างที่ถือปืนของลูกสมุนเสียไฉอย่างชนิดไม่ยั้งสมุนเสียไฉมีความรู้สึกเหมือนกับกระดูกณบริเวณที่โดนชายแปลกหน้าสับด้วยสันมือจะหักหรือไม่กระเดาะโดยฉับพลัน ความเจ็บปวดเล่นแปลบเข้าไปถึงขั้วหัวใจมือข้างที่ถือปืนบังเกิดอาการคล้ายๆก็จะเป็นอัมพาต ไม่มีแรงแม้แต่จะกุมปืนพกอยู่ในมือเหมือนอย่างครั้งแรกๆมันก็เลยต้องจำใจทิ้งมฤตยูกระบอกเคืองลงไปกับพื้นในทันทีทันใด ลูกสมุนเสียใช้เหงื่อแตกซิกๆออกมาเต็มใบหน้า เพราะเห็นจริงๆว่านักเลงต่างถิ่นโดนยิงหน้าอกในระยะเผาขนลูกกระสุนก็ยังไม่ระคายผิวหนัง ลูกสมุนเสียใช้สองคนที่เหลือก็เลยเผ่นหนีออกจากหลานอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง ไอ้โก ลาบเลือดกูได้หรือยัง พอปราบลูกสมุนเสียใช้ลาบคาบชายแปลกหน้าก็หันไปตะโกนถามแจ็คอยู่ ซึ่งขณะนี้ยืนอุ้มขวดโหลอ้าปากบอดูเหตุการณ์เหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผมชื่อสมจริงอัศวราชกิติพงศ์ทรสกุล ชื่อเล่นอยู่ครับ ไม่ใช่ชื่อไอ้โก เจ๊กอยู่บอกชื่อจริงที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยพร้อมด้วยนามสกุลอันยาวเหยียดเหมือนกับขบวนรถไฟให้ชายแปลกหน้าฟัง กูไม่ได้ถามชื่อมึง ลาบเลือดที่กูสั่งได้หรือยัง ชายแปลกหน้าตะคอก พลางใช้รองเท้าเขี่ยปืนพกแบบลูกโม่จุดสามแปดของลูกสมุนเสียใช้ที่ตกอยู่ที่พื้นมาใกล้ๆแล้วย่อตัวขึ้นมาดูเพียงแวบเดียวก็พูดใส่หน้ามือปืนปลายแถวด้วยเสียงเยาะเย้ย ไอ้ห่า มึงจะใช้ปืนดีๆหน่อยไม่ได้หรือวะ เป็นมือปืนทั้งทีเลือกใช้ไทยประดิษฐ์ ไป ไปให้พ้น ประโยคสุดท้ายชายแปลกหน้าไล่สมุนเสียใช้ ซึ่งยืนกุมข้อมือตัวเองพร้อมกับกระแทกปากกระบอกปืนพกเข้าใส่หน้าอกแรงๆเหมือนจะขู่ขวัญอยู่ในที อย่า อย่ายิงผม ผม ลูกสมุนเสียไฉ และล่ำลักขอชีวิต แล้วเพ่นออกจากหลานอย่างไม่เหลียวหลัง ก็นายจะยิงลาบเลือดสกๆที่หลานไม่มีนี่ครับ เจ๊กอยู่ซึ่งยืนอกสั่นขวัญแขวนดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆ ทบทวนความทรงจำของชายแปลกหน้า แล้วชามกะละมังล่ะ กูสั่งให้มึงเตรียมเอาไว้ ชายแปลกหน้าตวาดด้วยสีหน้าจริงจัง และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป เจ๊กหยูก็วางขวดโหลแล้วหยิบชามกระมังเล็กๆมายื่นส่งให้ด้วยท่าทางบาดบาด ชายแปลกหน้ายัดปืนที่ยึดจากสมุนเสียไฉลงในซอกเอว แล้วก้มลงหยิบดาบปลายปืนที่ตกอยู่บนผืนพลางเดินย่างสามขุมเข้าไปหาหัวหน้านักเลงร่างยักษ์ซึ่งโดนเตะนอนสลบเหมือดอยู่กับผืน ท่ามกลางความเคลือบแคลงใจของเจ๊กหยูที่เดาไม่ออกว่า ชายแปลกหน้าจะทำอะไรต่อไป แต่แล้วเจ๊กหยูถึงกับอุทานออกมาดังๆพลางเบือนหน้าหนีด้วยความสยองใจ ไอ้ยา อีจะกินเลือดคง จะไม่ให้สยองใจยังไงไหว เพราะชายแปลกหน้าเล่นเอาปลายมีดกรีดใบหน้านักเลงคนที่กำลังนอนสลบ แล้วเอาชามกระมังรองเลือดซึ่งกำลังไหลมาอย่างหน้าตาเฉย เลือดสีแดงไหลเยิ้มลงชามกระมัง แต่บัดดลนั้นเองประสาทหูของชายแปลกหน้าก็ได้ยินเสียงตะโกนอยู่หน้าหลาน รถเสียไฉรถเสียไฉ บรรทุกลูกน้องมาแน่นเอียดเลย ชายแปลกหน้าวางชามกระมังลงบนผืน แล้วก็โจรพรวดเข้าขวาเป้สนาม และก่อนที่จะกระโดดตัวปลิวออกจากทางหน้าต่างก็ไม่วายจะหันมาตะโกนบอกแจ็คหยูดังๆถ้าไอ้ไฉมันถาม บอกว่าอัวชื่อเชิง เชิงชุมพวงเป็นน้องชายกำนันชาย วันนี้อัวมีนัดขอปีกตัวก่อน พอสิ้นเสียง ชายแปลกหน้าก็ผุบหายออกไปจากหน้าต่างเหมือนกับปีศาจ และในจังหวะเดียวกันนั้นรถปิกอัพสองคันบรรทุกชายฉกรรจ์หน้าเหี้ยมก็เบรกเอียดที่หน้าหลานแจ็คอยู่พอดิบพอดีชายฉกรรจ์หน้าตาบ่งบอกลักษณะเดรัจฉานกุมารสิบกว่าคน กระโดดลงจากรถพึบพับ ในมือของแต่ละคนอาวุธครบมือทั้งปืน เอ็ม สิบหก และลูกซองครบถ้วน มันอยู่ในหลานโน่น ลูกน้องเสียไฉคนที่เพิ่งจะเพ่นหนีออกไปอย่างสดๆร้อนๆนั่นเองที่เป็นคนไปตามพรรคพวกมาลุมขยี้ชายแปลกหน้า แต่เพราะความแหยงก็เลยได้แต่ชี้บอกพรรคพวกให้รู้ตัว ส่วนตัวเองยืนหลบอยู่หน้าหลานไม่ยอมเข้าไปพร้อมๆกัน เฮ้ย มันกระโดดหน้าต่างเร็ว จับมันให้ได้ มันเป็นจังหวะที่ชายแปลกหน้ากระโดดออกทางหน้าต่างพอดี ลูกสมุนเสียไฉจึงมองเห็นเข้าอย่างบังเอิญ สามสี่คนจากกลุ่มจึงร้องบอกกันแล้วกระโดดตามออกไปด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ จบตอนที่สี่แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ